สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมช่องเด็กชายณัฐพลก็ไม่จับหมาสู้นักนะครับ ตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ทีมงานเอ้ยหรือทีมงานเขาจะมาจับ มันจับยากนะครับ แห่มากนะครับ ผมว่านี้สุนัขนี้จับไม่ได้เลยนะครับ อย่าเอาไปเลี้ยง กินดีกินดิบเนี่ยกินได้กินบ้า แต่เวลาเจ้าของจะจับไม่ได้เลย นี่มันเปลืองอาหารนะ ให้คนก็ดีกว่าก็ได้มีอันตำ นี่หมานี่เลี้ยงไว้เพื่ออะไร ตามจัดสักทีผมแล้วก็เจ็บหัวมากนะครับ ดูสิ โอ้แม่จับเดินเพ้อไปกินเพ้อไปอย่างเดียวพร้อมกันนะครับ ผมก็จะมาไล่สุนัขจากตรงนี้ ก็จะไปตรงนู้นนะครับ พ่อเอาทำไมอะ มาเงี้ยวะ ไปกินได้กินดี หลายตัวนะครับสุนัข ไปเฮ้เฮ้เฮ้ ไปฮะ หน่อยอะสูแล้วอะ ใช้กรงรอบแล้วมัน ไม่ได้ผลนะครับ เจ็บหัวจริงเลยอุ้ยโอเคนะครับผมจะมาจับอาหารนะ เราจะจับตัวไหนดีเนาะเดี๋ยวผู้ชมค่อยดูกัน ดังเลย เขา โอ้โห แล้วสุนัข อื้อด้วยดี ดูแต่ตากล้องเกือบเหยียบเข้าไปจังหวะนี้จับนะครับเข้ากรงนะครับ นี่นะครับตัวนี้นะครับ ได้เลยนะครับตัวนี้ ร้องนะครับร้องนะครับ ไม่ใช่ตัวดำนะครับตัวแดงนะครับนี่เห็นไหมเนี่ยนี่นะครับตัวแบบนี้ โอ้โหไม่ดื้อนะครับ โอเคนะครับเตรียมการนะครับ ว้าย เตรียมการนะครับ ลำโซ่นะครับนี่นะครับไม่ดื้อนะครับ
มันรู้จักเรามาตัวนี้
อ๋อนี่นะครับโอ้ต่อนะครับนี่เห็นไหมนะครับ ตัวสีนี้นะครับไอ้นี้มันนิสัยดีแต่ตัวดำเนี่ยมันจับไม่ได้นะครับเนี่ย นู่นนู่นนู่นไอ้ดำนู่นนู่นไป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  มามามา มา ถ้าน้องดื้อนี่พี่แม่กินข้าวนะดื้อแบบนี้นะวันหลังนะ คือ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด็กชายหน่อยตับผมด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าก็เจอกันมันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ